สวัสดีครับ พบกับผมสตีฟ Thitiwat Thongoon นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำคอร์สเล่นพิณนะครับผมลายตังหวายนะครับผม สำหรับคนที่จะลงเรียนในคอร์สนี้นะครับผม เดี๋ยวผมพูดถึงรายละเอียดให้ฟังนะครับ ก็สิ่งที่จะได้ไปนะครับ1ก็คือตัวอย่างการเล่นนะครับผมตัวอย่างการเล่น แล้วก็2ก็คือเป็นโน้ตนะครับโน้ต เป็นโน้ตไทยนะครับ โน้ตตาราง8ช่องนะครับผมโดเรมีฟาซอนนะครับผม แล้วต่อไปนะครับก็เป็น คลิปสอนเล่นนะครับผมคลิปสอนเล่นเทคนิคต่างๆในการเล่นนะครับผม แล้วก็ต่อไปก็เป็น ซาวซ้อมครับผมซาวซ้อม เหมือนที่ตัวอย่างที่ผมเล่นนะครับผมก็จะมีซาวซ้อมแบบนั้นให้เราไปฝึกซ้อมได้เลยนะครับผม และทีนี้ก็ ต่อไปนะครับเราก็สามารถที่จะปรึกษาปัญหาในการเล่นนะครับ สมมติว่าดูคลิปสอนที่ผมสอนไปแล้วเราอาจจะไม่เข้าใจหรือทำไม่ได้เหมือนผมนะครับก็สามารถที่จะโทรมา ถามผมได้โดยตรงเลยนะครับ ผมก็จะดูให้นะครับหรือว่าเราจะส่งคลิปที่เราเล่นนะครับมาให้ผมดูมาให้ผมตรวจนะครับ ผมก็จะแนะนำว่าควรเพิ่มตรงไหน มีตรงไหนที่ไม่ถูกไหม มีตรงไหนต้องแก้ไหม ตั้งสายถูกไหม วางนิ้วถูกไหมนะครับดีดขึ้นดีดลงถูกไหมนะครับผม ก็สามารถปรึกษาผมได้ตลอดนะครับผม ก็จะให้คำปรึกษานะครับจนเรานะครับสามารถเล่นลายตังหวายลายนี้เป็นเลยนะครับผมสำหรับราคาในการสมัครเรียนนะครับผมก็ราคาเพียง100 บาทนะครับผมราคาเพียง100 บาทเท่านั้นนะครับผมก็สามารถ โอนเงินมาได้ที่นะครับ ธนาคารกรุงไทยนะครับชื่อบัญชี Thitiwat Thongoon นะครับ หมายเลขบัญชี 2870288271 นะครับผม ถ้าใครอยากสอบถามรายละเอียดที่เพิ่มเติมกว่านี้นะครับผมก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0921742399 นะครับผม ครับผมสำหรับรายละเอียดในการจัดส่งนะครับก็จะส่งให้ทาง Facebook ทาง Line นะครับผมหรือทางอีเมลนะครับผม ก็จะส่งเป็นในรูปแบบของ เป็นลิงก์นะครับให้เราสามารถเข้าไปดูเข้าไปดาวน์โหลด โน๊ตพิณ ซาวซ้อมแล้วก็ดูคลิปสอนที่ผมสอนนะครับผม ก็ เราก็สามารถที่จะใช้โทรศัพท์ก็สามารถดูได้แล้วนะครับโทรศัพท์ก็มันก็จะคลิกเข้าไปแล้วก็จะดูได้ทันทีนะครับผมหรือว่าดูผ่านคอมพิวเตอร์ก็จะสะดวกขึ้นเพราะว่ามันจอใหญ่ขึ้นนะครับถ้าใครไม่มีคอมพิวเตอร์ก็ใช้โทรศัพท์ดูก็ได้นะครับผมแล้วก็ ที่สำคัญนะครับก็สามารถปรึกษาผมได้โดยตรงเลยนะครับผม ก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ